สวัสดีสายๆครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะฮะ โอ้โห ผมออกมาก็8 โมงเช้านะฮะ มาถึงป่าก็ประมาณตอนนี้9 โมงแล้วมั้งฮะ มายืนเฝ้า <laughs> มายืนเฝ้าดอกไม้นะฮะ เพราะว่า มันป่านี้เวิร์กนี่มันเยอะมากนะครับ สารพัดนะฮะ ก็เลยมายืนเฝ้าดูว่ามันจะมีตัวไหมนะฮะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมยืนตั้งแต่ <coughs> ตอนมาถึงนะครับผม ตัวออกสายมากฮะ วันนี้อากาศหนาวนะฮะ ในที่สุดก็ตัวออกมาจริงๆนะฮะ มีผึ้งนะครับ กว่าจะออกมานี่ก็สายมากเลยฮะ เฝ้าจนได้ดีแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้จะตามเจอป่ะนะฮะ นี่นะครับ ตัวผึ้งนะฮะ ผึ้งมาครับผม บินมาตอมวิ่ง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 แล้วก็ลงไปกินเนี่ยนะฮะ ผึ้งจะออกสายนะฮะ หน้าหนาวนะครับ ส่วนมากผมก็จะออกมาสายๆนะฮะ เนี่ยนะครับ เสียงตัวมานะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวขอดูตัวนะครับ ต้องจับจุดครับผม ดูตัวมาสองที่แล้วนะฮะสองทอดเลยนะครับ ทอดแรกมันบินเลียดมานะฮะ ยังหาตัวน้อยอยู่นะ ก็เลยมาดูทอดที่สองมันบินแพลดเข้ามาในนี้นะฮะ ไม่รู้จะเกาะยังไงนะฮะ ถ้าเกาะก็ต้นอ้อยก็ตามยากเลยนะครับ เผื่อต้นมันเอ็นไปในคลองอย่างนี้นะฮะ ต้องดูดีๆครับ ค่อยๆเดินนะฮะ เพราะว่าตัวมันออกน้อยนะครับ มันจะไม่ออกหลุยนะฮะ เหมือนตอนแดดแจ๋ๆนะฮะ มันจะค่อยๆออกครับผม ทีออกทีละตัวสองตัวอะไรเงี้ย มองไม่ค่อยถนัดนะฮะ ยังไม่เจอนะฮะ มาดูตัวทอดที่สามอีกทีนะฮะ อันนี้อยู่ใจกลางรังแล้วนะครับ ดูว่าจะบินไปทางไหนนะฮะ ดูดอกขาวๆนี่ด้วยนะครับ ช่วงนี้จะออกนะฮะ เครือเถาวัลย์นะครับ กินเยอะเหมือนกันนะฮะ ลุ้นครับผม ดูมันบินไปทางไหนนะฮะทีนี้ผมมาใจกลางที่มันเลียดมาแล้วนะฮะ ในที่สุดก็ตามมาเจอนะฮะทำครบแล้วนะครับโอ้โห เลยป่ามันที่ผมว่านะฮะ แล้วก็มาใช้ป่าอ้อยอีกป่านึงนะครับกินไกลมากนะฮะ ไม่ใหญ่ครับผม แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ เลียดฮะ คือเลียดไกลมากนะครับ แต่อย่างนี้ก็ยังไงก็เจอนะฮะเพราะว่ามันบินเลียดนะครับถ้าบินโด่งนี่จับจุดไม่ถูกเลยนะฮะ เอาครับ ใส่ครับผม <laughs> อ่อนอีกต่างหากนะฮะ โดนควันแล้วนะครับก็ต้องเอานะครับ หรือจะปล่อยไว้ดีฮะ โดนควันไปหน่อยนะฮะ ปล่อยไว้ดีกว่ามั้งครับ โอเคฮะวัดดวงฮะปล่อยไว้ดีกว่าครับ เผื่อคนอื่นไม่เห็นนะฮะ ไปครับผม อีกอาทิตย์นึงเรามาดูนะฮะเพราะว่าโดนควันมันจะรีบทำรังนะฮะ มันจะเร่งมากนะครับ อยู่ฮะคิดว่าอยู่นะครับ ไม่เอาฮะ ช้าๆได้ผ้าเล่มงามนะครับผมไปกันฮะ